คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน โดย channel นี้เป็นเพียงทีมผู้ใช้งานที่สนใจในด้านการลงทุน ไม่แนะนำให้ลงทุน หากท่านไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน M A D Money All Day ครับ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัดสินใจมาอัดคลิปตีบอสอีกเช่นเคยสำหรับ BNbHeroes นะ ซึ่งเกมเนี่ยถูกประกาศว่าจะปิดนะครับ มีข่าวลือว่า dev ทำการ soft launch ไปหลายๆอย่างเลยนะ รวมถึงโพสต์รูปเสียดสีบาดใจนะครับ รูปฟันทองนะ ว่าเนี่ยฟันของฉันนะได้เงินจากพวกแกไปเยอะเลยนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ อยู่ๆก็ลบโพสต์เรื่องที่เกมจะปิดนะครับ แล้วก็กลับมาโพสต์ว่าเกมจะกลับมาเปิดใหม่ แล้วก็แก้ไขบั๊กต่างๆ ทำให้ผู้เล่นเนี่ยงงกันเป็นแถบฮะ แล้วก็กลับมาดูระบบตอนนี้มันก็กลับมาเคลมได้แล้วนะ แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยสิบห้า วันนะครับ cooldown เนาะ แล้วก็ฮีโร่สามารถขายได้ ตลาดก็ยังคงซื้อได้ขายได้อยู่นะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคอนฮีโร่เรานะครับ ขายไม่ได้เลยนะ มันห้าม sell ตอนนี้นะแอดก็กด sell ได้นะครับ ตรงนี้นะ ปุ่มสีเหลืองมันขึ้นนะ ตอนแรกเกมที่ประกาศว่าปิดจะปิดเนี่ย ปุ่มอะไรทุกอย่างทำธุรกรรมไม่ได้เลยนะครับนะตอนนี้ก็ทำได้หมดแล้ว แล้วก็มีคนกลับมาเล่นต่างประเทศเขาก็ยังมีคนซื้อเหรียญอยู่นะครับอ่ายังช้อนกันอยู่นะ ราคาลงมาทำโลต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปทำ new high ที่ ศูนย์จุดแปด พาไปดูกราฟสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เป็นกราฟนะ โลต่ำสุดนี่คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า แล้วนะ แล้วก็พุ่งอยู่ๆก็ดีดขึ้นไป ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ขึ้นมาแรงพอสมควรนะ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ตอนนี้ย่อลงมาที่ ศูนย์จุดสามแปด แล้วนะ เหมือนจะมีคนยังเล่นอยู่นะครับ ยังอัพบ้านอัพอะไรกันอยู่เลยนะฮะ อ่า วันนี้แอดก็จะมาตีบอสสองเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนจริงๆอะฮะ ก็นั่นก็คือว่า reward การชนะจาก สาม บี เอ็น บี ตอนนี้เป็น หนึ่ง บี เอ็น บี แล้วนะ ปรับลดลงมาเนาะ แล้วก็เกมกลับมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตีบอสให้ดูกันว่าจะตีติดหรือเปล่านะครับ มีอยู่ ห้าหก ตัวนะ ตีได้ประมาณ ห้า ตัวนะ เดี๋ยวลองตัวแรกกันเลยครับ ค่าแก๊สก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูครับ สิบหก บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะ ไปซัดเลยนะครับ ลุ้น หนึ่ง บี เอ็น บี ครับ สองหมื่น กว่านะครับ ไปแล้วนะครับ แพ้ไปหนึ่งที เอ๊ะ แต่ เอช พี เอช พี ไม่ลงเกิดอะไร อ๋อ ลงมาแล้วนะ ไปอีกรอบหนึ่ง ไปครับ รอบที่สอง ตอนนี้ในกลุ่มของ Discord นะครับ เขาก็ประชุมหารือกันนะใน Discord Community ของไทยนะครับ ก็เข้าไปฟังแล้วนะ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็ช่วยกัน วิเคราะห์นะครับ ว่าเดฟมีการ ทาเลนต์ปรับอะไรหรือเปล่า โอเคนะครับ หมดแล้วนะ อีกตัวหนึ่งตีไม่ได้นะ ต้อง unlock level นะ อันนี้ข้ามไปเลยนะ ไปอีกรหัสหนึ่งกันเลยครับ มีอีกสองตัวนะครับ ไป ลุย นี่ก็ Discord อาจจะดังนิดนึงนะครับ ไม่ได้ปิดเนาะ เพราะว่าตามข่าวมันรีบมาอัดคลิปนะครับ อัดคลิปตีบอสนะ เผื่อจะสำเร็จนะครับ <laughs> เผื่อจะถูกหวย โอเค ไป เดี๋ยวอาจจะตีหลายๆ ไอ ดี พร้อมกันเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไป ไปครับ จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ พี่โล้นไป มา นี่เลย พี่เมธ ไปแล้วครับ หมดหลอด มา ไม่ชนะครับ ไป ไป ไม่หวังอะไรแล้วครับ ตอนนี้ ซัดให้หมด อ่ะ หมดแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ชนะนะครับ ไม่ชนะนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ อ่ะ หมดทุกตัวแล้วนะครับ วันนี้ก็ ไม่ชนะนะ เดี๋ยววันหลังก็มากันใหม่นะครับ โอเคนะฮะ นี่ขายได้ด้วยนะ ตีเสร็จขายต่อนะ เดี๋ยว วันหลังนะครับจะมา อัดคลิปตีให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าจะสำเร็จไหม จะมีวันไหนที่ได้หนึ่ง บี เอ็น บี หรือเปล่านะครับ นะ ถ้าเกมยังเปิดอยู่นะ แล้วก็ มีรหัสหนึ่งที่พอจะมี บี เอ็น บี เหลืออยู่นะครับ ก็รอถอนนะ อีก สองร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงเลยนะ ไม่รู้ว่าเกมจะอยู่ถึง สิบห้า วันไหมนะครับ ถ้าอยู่ถึงก็คงได้ถอนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้สนุกกับการตีบอส สอง BNBHeroes แปดแปดแปด นะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านนะครับ